ส่งงานไปอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เป็น Honda Wave 110i LED นะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าได้ inbox เข้ามาทางช่องทาง TikTok นะครับผม แล้วก็ลูกค้าได้สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับว่ารถ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม แล้วก็เครื่องมันก็มีเสียงดังนะครับ ดังมากเลยนะครับคันนี้ตอนที่ลูกค้าขับมา เจ้าของรถคันนี้ก็ได้คุยกับผมสักระยะหนึ่งนะครับ จนว่าตัวเองมั่นใจแล้วนะครับ ก็เลยได้นำรถเข้ามาทำนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ ลูกค้ามีเวลาที่จำกัดให้ผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของบางอย่างมันก็ไม่มีด้วยนะครับ ผมก็ต้องไปวิ่งหาซื้อเอาตามร้านข้างนอกนะครับ ผมในเครื่องรถคันนี้นะครับ ภายในผมก็ล้างให้อย่างดีเลยนะครับ แต่ว่าภายนอกนะครับ ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ ก็ล้างได้บางส่วนนะครับ ผมอะไรที่เปลี่ยนก็จะมีก้านสูบธรรมดานะครับ ผมแล้วก็ลูกปืนข้อแท้แล้วก็ยางกิ้งโซ่นะครับ ผม แล้วก็จะเป็นยางกดโซ่นะครับ ผมอันนี้จะเป็นแท้นะครับ โซ่ราวลิ้นแท้นะครับ แล้วก็กระเดื่องวาล์วดีวาล์วไอเสียแท้นะครับ ผมแล้วก็ลูกสูบรุ่นนี้นะครับ จะเป็นลูกสูบแท้เหมือนกันนะครับ ผม ก็แท้ๆเทียมๆปนกันไปนะครับ ผม แล้วก็จะมียางก้านวาล์วนะครับ แล้วก็หัวเทียนเดนโซ่แล้วก็น้ำมันเครื่องของโมบิลนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่ไว้วางใจให้ผมได้ดูแลรถของลูกค้าเอง และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากงานฝากร้านช่างภูสงขลาสวัสดีครับ ไปรับชมคลิปกันเพลินๆได้เลยนะครับ ผม ขอบคุณมากครับ ไปแต่เดี๋ยวเนี้ยปะ